สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะ วันนี้จะมาแกงมะเขือ ใส่หมู กะทิ กินกับขนมจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูกับลูกชิ้นที่หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ วันนี้จะมีอันนี้ เห็ดใส่ด้วยนะคะ แกงมะเขือใส่หมูกะทิแล้วก็มีเห็ด นี่จ้า นี่จะเป็นขนมจีนนะคะ1 กิโลจ้า แล้วก็จะมีกะทิกล่องพร้อมด้วยเครื่องแกงเผ็ด วันนี้ไม่ได้แกงเขียวหวานนะคะ จะมาแกง เผ็ดมะเขือใส่หมู กินกับขนมจีน มาจ้า เราก็นำกะทิ ใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะกะทิจะข้นเกิน เราก็นำเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เราก็จะเคี่ยวเครื่องแกงให้หอมก่อน นี่นะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แกงแดงนะคะ ไม่ได้แกงเขียวหวานใช้เครื่องแกงเผ็ดนะคะ เคี่ยวให้เดือดให้หอม นี่จ้า ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ ใส่หมูกับลูกชิ้นลงไปเลยจ้า นี่นะคะ ใส่หมดเลย เราก็ให้หมูสุกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ มะเขือลงไปทีหลังนะคะ แกงกินกับขนมจีนสมพรก็ใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็ให้หมูสุกก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยจ้า เครื่องแกงหอมมากเลย ขนมจีนนะคะสมพรก็นำไปยำบ้างแล้วนะคะ เหลือก็มา แกงมะเขือกินกับขนมจีน ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ หมูเริ่มสุกแล้วเราก็ จะใส่มะเขือเลยนะคะ นี่จ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ มะเขือนี้สมพรก็ซื้อมาประมาณครึ่งกิโลกว่าๆนิดนึงนะคะ แกงหมดเลยจ้า ขนมจีนกิโลหนึ่ง แบ่งไปยำบ้างแล้วนะคะ กลิ่นหอม เราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยให้หมดเลยนะคะ ใช้กะทิกล่องหนึ่งนะคะวันนี้ ข้นเกินนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ก็ปรุงรสตามใจเราเลยนะคะ นี่จ้าเติมน้ำลงไป แกงเขียวหวานนะคะ ก็ จะมีรสหวานนิดนึงนะคะ นี่ใช้เครื่องแกงเผ็ด ก็จะออกเผ็ดๆนะคะ เราก็ปรุงรสเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผงนัว ใส่ลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติให้อร่อย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยเห็ดนี่จ้า สีสวยน่ากินเลยนะคะ น้ำตาลใส่ลงไปช้อนชาหนึ่งนะคะ นี่ สีน่ากินนะคะ เราก็ต้มให้เดือดนะคะ นี่จ้าชิมรสนะคะว่า ถูกใจเราไหม ถ้าไม่ถูกใจเราก็เติมได้นะคะ นี่จ้า ได้ที่แล้วนะคะ พอดีเลยนี่นะคะ เดือดแล้ว มะเขือเราก็ไม่ต้องให้สุกเกินนะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลย กลิ่นหอมด้วยนะคะ แกงมะเขือ ใส่หมูกะทิ มีเห็ดด้วยนี่ เห็ดอันนี้นะคะสมพรก็ชอบกินนะคะ ก็ซื้อมาเป็น เขาเรียกเป็นอะไรล่ะ เป็นแพ็ค ที่มันอยู่ในกล่องนะคะ ยกกล่องยกแพ็คมาเลยนะคะ ก็แบ่งมาผัดบ้างนะมาแกงบ้างนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า เปลี่ยนรสชาติบ้างนะคะ วันที่แล้วนู่นคือแกงเขียวหวานไปแล้ววันนี้ก็มา แกงเผ็ดดูบ้างนะคะ ก็คือใช้เครื่องแกงเผ็ด แล้วก็ใส่กะทิ ใส่เห็ดใส่ลูกชิ้น มีอะไรในตู้เย็นก็ใส่ได้ก็นำมาใส่นะคะ แกงกินเองเราไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆราดด้วยแกงนี้นะคะ ก็มีขนมจีน ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วย ไว้คลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ